มาถึงเบรกที่
สองแล้วนะครับเบรกนี้เนี่ยเรายัดเต็มๆเลยสามเรื่องรวด
ใช่สัปดาห์นี้เป็นหยุดยาวไง
หนังเยอะหนังเยอะ
หยุดยาวหนีรถติดหนีการสาดน้ำไปแช่ตัวอยู่ในโรงหนัง
อ๋อนะฮะ ใช่นะถ้าไม่อยากเป็นน้ำก็ไปโรงหนังกัน
ก็คือไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ดูไปเลยห้าเรื่องไล่ไป
ถ้าเรื่องให้มันครบไม่ต้องรอเปียกอืมพอพอพอมืดแล้วเขาก็ไม่สาดแล้ว
ทั้งวันใช่แล้วกลับบ้าน กลับบ้าน
เออกลับบ้านกันดีที่สุดนะครับ
โอเคไอเดียดีใช่ไหม
<laughs> ใช่เลยเรื่องนี้เนี่ยเป็นมันเหมือนกับภาคต่อถ้าใครได้ดู Movie Room หรือว่าเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นั่นคือม หกทับห้าปากหมาท้าผีนั่นคือในเรื่องราวตอนที่เป็นเด็กก็คือเป็นนักเรียนแล้วไปท้าผีในโรงเรียนใช่ไหม
ปากหมา ท้าผี ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องราวป่วนๆของเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่ปากหมามากๆเอา
ใช่นะฮะแต่คราวนี้ไม่ใช่ภาคต่อเรียกว่าภาคต่อดีไหม
ไม่ใช่ภาคต่อแต่เป็นเด็กกลุ่มเดิมที่ท้าผีจนสำเร็จความเฮี้ยนความหน้ามึนความกวนความปากปากหมาใช้คำนี้
อืม เดี๋ยวปากหมาเลยดีกว่าเพราะชื่อเรื่องก็บอกว่าปากหมาแต่คราวนี้มันหนักกว่าไงเพราะว่าเราก็รู้ว่าผีในเมืองไทยที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือแม่นาคพระโขนง
ใช่คือ ใช่ค่ะแล้วด้วยความที่ว่าเด็กกลุ่มนี้นี่ประสบความสำเร็จมาแล้วในภาคแรก
ก็เลยต้องมาต่อไปท้าแม่นาคพระโขนงคุณคิดดูว่าปากหมาไปถึงแบบท้าแม่นาคที่แบบว่าศาลแม่นาคเลยนะที่พระโขนงเลยนะ
ใช่จุดธูปอัญเชิญเลยมารับฟังแล้วก็ท้าสุดชีวิตนะคะและยังต้องไปเจอภารกิจแม่นาคให้ไปตามหาพี่มากอีก
อืม ใช่คือเหมือนกับว่าแม่นาคเนี่ยย่านาคนี่พาย้อนยุคไปตอนที่ตอนที่ตอนเสีย
สมัยนั้นน่ะ
อ่าอะไรเงี้ยต้องไปตามหาพ่อมากในสนามรบนะครับดูไปกลิ่นอายมันออกหนังเอ่อของค่าย
ใช่
จี จี เอช อ่ะ
แต่มันไม่ใช่ไง
พ่อมากพระโขนงเฮ้ยขนาดฉากเรือหรือมันบ้านเหมือนอันเดียวกันเลยนะ
อาจจะล้อเลียนนิดๆอะไรอย่างงี้แต่เรื่องราวความสนุกมันไม่ได้มีแค่ความปากหมาเท่านั้นนักแสดงที่มาเป็นพี่มากและแม่นาคเนี่ย
อะไรประมาณนั้น อ่าพ่อมากนี่คือสตาร์บัคไง
สตาร์บัคเป็นเด็กปั้นจาก
สารแหน่
สารแหน่และนางเอกที่มาเป็นแม่นาคนี้ก็เป็นสาวสวยเซ็กซี่ยอมแปลงร่างมาเป็นแม่นาคนั่นก็คือ
กิฟซี่เกอรี่เบอรี่นะ
อ๋อไปดูความน่ารักของสองตัวนักแสดงพ่อเอ่อพี่มาก
นะฮะ พี่มากแม่นาคแล้วก็แก๊งปากหมามหกทับห้ากลุ่มเดิมมายกเซตเลย
กับแม่นาค ใช่ค่ะกับมหกทับห้า
ปากหมาท้าแม่นาคครับในระบบสามมิติด้วย
กูไม่เคยทำสิ่งใดแก่พวกมึง เหตุใดจึงมายุ่งเรื่องของกูด้วย หากกูมิได้อยู่เป็นสุข พวกมึงอย่าได้อยู่เป็นสุขอีกนับแต่นี้ไป
แม่นาคนั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ดุคือใน The Movie ดอก
มึงอยากเห็นแม่นาคดุปะล่ะ ถ้าเฮียนจริงอ่ะ ก็เฟี้ยวมาดิ
พวกเจ้าไม่เคยเชื่อไม่ใช่หรือ ว่าข้ามีตัวตนจริงๆ
แล้วแม่นาคพาผมมานี่ไหมอ่ะ
ข้ามีเรื่องไหว้วานพวกเจ้าไปตามทางในภาพนี้หาผัวข้าให้ที มันไปเป็นทหารนานหลายเดือนแล้ว และบอกมันด้วยว่าข้าออกลูกแล้ว ชื่อไอ้ดำ นั่นล่ะ
พี่นิกพี่เจมส์นั่นมาอะไรอ่ะ
ดาวตกมั้งไอ้เน็ตเอ้ย
เดี๋ยวเราหลบกันอยู่ที่นี่ก่อนนะเว้ยรอให้พวกมันฆ่ากันให้ตายอ่ะแล้วพวกเราค่อยออกไปตามหาพี่มาก เฮ้ย
ความคิดดีมากเพื่อนนิก
แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่าผัวแม่นาคคนไหน
ผัวข้ามีหนวดมีเครา
แล้วผมไม่ช่วยอ่ะ เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ ยังมีอีกไหม ถ้ามีอ่ะก็แสดงออกมาดิไอ้เด็ก หลอกนี่นะใช่ไหม โอ้แม่งเลย มึงลองไปบอกพี่มากดิว่าแม่นาคอะตายแล้ว
อีนาคตายเสียแล้ว
เอ็งรีบไปเรือนมัน แล้วพาลูกมันมาเสีย
ฉันอะเคยดูหนังเรื่องนางนาคมาเวลาที่แม่นาคตำน้ำพริกอะมะนาวก็จะตกลงมา
มะนาวตกแล้วเว้ย
นี่นั่นไง
มะเขือ
มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสงกรานต์แล้วก็ปิดเทอมกันบ้าง
อ่านะครับ
สงกรานต์ที่ว่าหมายถึงสีสันสดใส
ใช่เลยแล้วเพราะหนังเรื่องนี้สีสันสดใสมากแล้วก็เป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัว
ถูกต้องค่ะเป็นแอนิเมชันและเป็นภาคต่อจากเรื่อง
อืม อะไรนะ
ลีโอ
ลีโอทูนะครับถ้าภาคแรกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด คุณจะจำได้ว่านกพวกนี้เนี่ยมันบินไม่ได้
มีนกตัวหนึ่งบินไม่ได้เพราะถูกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กไม่เคยสอนบินแต่สามารถสื่อสารกับคนได้มีพฤติกรรมคล้ายๆคนแปรงฟันได้เราไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีให้ดูตอนท้ายด้วย
อืม ใช่เดี๋ยวมีหนังเก่าเราจะเอาภาคแรกให้ดูแต่ตอนนี้เนี่ยคือภาคที่สองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวของนกสองตัวนั้นแหละที่เกิดปิ๊งปิ๊งกัน แล้วก็มีครอบครัวมีเจ้าตัวน้อยสามตัว
ไป ก็ไปอยู่ที่อิตาลีใช่ไหม
ไปอยู่ที่
เออบราซิล
ริโอเดจาเนโรใช่บราซิล
อ่าที่บราซิลนั่นเองอืมนะฮะ
แต่ด้วยความที่ว่านกไง ก็ต้องอยากมีอะไรที่เป็นแบบ
ยังไงอะบินไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาบินได้แต่เขาอยากใช้ชีวิตผจญภัยอยากใช้ชีวิตแบบนก
อ๋อฮะ
คืออยากหนีสังคมเมืองแล้วแหละอยากทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง
อืม
คืออยากเรียนรู้ชีวิตจริงๆแล้วอยากเอาลูกๆของเขาเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ในป่า
อ๋อ นกไม่ชอบสังคมเมือง
นกไม่ชอบสังคมเมืองนะ
เออนะฮะอยากกลับไปสู่ป่าอยู่กับทาซาน
เพราะฉะนั้นนะคะไอเดียที่ปิ๊งขึ้นมาได้ของนางเอกของเราก็คือจีวิลเนี่ยก็คือพาบลูแล้วก็ลูกๆกลับไปอยู่ที่ป่าอเมซอน
อ๋อโอ้โหริโอเดจาเนโรนี่มันอยู่ติดกับป่าอเมซอนไหม
อยู่ไหมอยู่
ใกล้ไหม
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันจะบินไปไกลขนาดนั้นใช่หรอ
เขาก็อาจจะมีรถไปส่งไงเหมือนตอนที่
นกป่าอะไรมีรถมีรถไปส่งต้องบินดิ
เขามีทีมไงทีมคนที่เลี้ยงเจ้าบูเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยเขาเป็นเกี่ยวกับพวก
นักอนุรักษ์เหรอ
ใช่นักอนุรักษ์เขาเรียนรู้เขาก็ต้องไปส่งกลางป่าได้แต่ด้วยความที่ว่าความสนุกสนานในการใช้ชีวิตในป่าทำให้วันหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ไปเจอกับเขาเรียกว่านกเจ้าถิ่น
อ๋อทุกที่มีเจ้าถิ่นหมด
ทุกที่มีเจ้าถิ่นพี่เป็นเจ้าถิ่นที่นี่ใช่ป่ะ
ไม่ <laughs> ไม่เคยมีที่ไหนเป็นเจ้าที่นอกจากบ้านตัวเอง
อ๋อโอเคแต่นกเจ้าถิ่นตัวนั้นกลับเป็นพ่อของเธอ
อ๋อฮะ
ครอบครัวที่พลัดพรากกันไปกลับมาเจอกันและทำให้พระเอกของเราเนี่ยรู้สึกว่า
เป็นส่วนเกินเหรอ
อืมลองรู้สึกแล้วก็มีนกแบบแมนๆเท่ๆมาอีกตัวด้วย
นกไม่เอาครอบครัวครับ
เออมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักของเขา
เรื่องยุ่งๆก็เลยเกิดขึ้นในภาคที่สองแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนเราจะไปดูตัวอย่างนะขอพูดถึงเสียงพากย์นิดนึง
มีใครบ้าง
เป็นทีมเดิมเลยนางเอกของเราก็คือแอนฮาธเวย์
โอ้มีเจมี่ฟ็อกซ์ด้วยดาราออสการ์
ใช่ค่ะมีเลสลี่แมนด้วย
แน่นะฮะที่พากย์เดิมจากจากใครจากภาคที่แล้วถ้าใครดูซาวด์แทร็กก็จะได้ฟังเสียงพวกเขาแต่ถ้าพากย์ไทยไปดูเองว่าใครพากย์นะ
ใช่ ไปดูเองใครพากย์แต่ถ้าเป็นพากย์เกาหลีนะมีเกิร์ลเจนพากย์ด้วยเกี่ยวไหม
ต้องไปดูถึงเกาหลีนะเปิ้ลพูดอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหสอหามาได้เอาละ
ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันดีกว่าว่าภาคสองจะน่าดูขนาดไหนค่ะ
ใช่แล้วครับ
กับ Leo ทู
What is love if it's not with you? I know when you're alone, you feel it too. What good is love?
You're my one and only Blue.
That's a good thing, since I'm the only other one.
An important discovery.
We have encountered a wild blue Spix macaw deep in the Amazon jungle.
We're not the only ones.
There may be a whole flock out there.
We have to help Linda and Tulio find them.
We? What you talking about we? You speak French.
The city bird who just learned to fly is about to take a walk.
Guys, wait up!
On the wild side.
We are all going to the Amazon. Yay.
This year.
Goodbye, stinky city air! I can't believe we found them.
Who are you? Uh, Where did you come from?
Hey, back off! Daddy!
Daddy?
Look at me, I'm a grandpa! <laughs> Oh!
Nice to meet you, sir.
You will call me Pop Pop.
Kids, go easy on old Pop Pop.
You can call me sir.
The creators of Ice Age present
Welcome back.
Roberto?
Hi. Hey, I am Jules' significant other. You never mentioned any Roberto.
So that's what a blue macaw's supposed to look like?
Blue, Jewel.
Those are breath mints. You eat them. Oh, whoa, no, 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 not the whole box. Get that out of your mouth!
Unbelievable.
Pedro, Nico.
We had it all. We could have been legends. I mean, we already are super mega dope, but you know what I'm saying?
Luis.
Hey, Big Bird, break a leg. Walk it off, buddy.
Roberto.
You guys are staying in my nest.
Whoa, whoa.
It's just something I put together with my strength and my brawn.
Nigel, and introducing Gabby.
I'll be pooping on your party promptly. It only works when I do it.
Okay. Love ya. He is so hot.
Rio two.
Back, you barbarian! That's adorable.
มาถึงเรื่องสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องไฮไลท์
ใช่เป็นหนังที่ฟอร์มยักษ์แล้วก็เป็นหนังที่ถ้าถ้าคนรู้จักในเรื่องของทางศาสนาคริสต์เนี่ยนะฮะก็จะรู้จักเรือโนอาห์รู้จักไหมไม่ใช่เรือไททานิกนะใหญ่นั้น
กำลังคิดกำลังคิดว่าโนอาห์นี่เป็นชื่อคนหรือเป็นชื่อเรือ
เป็น
เคยคือตอนเด็กๆเคยเล่นเกมจับคู่ไหมหมูกับหมูหมากับหมานกกับนก
อ่าเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น
เคยเล่นนะต้องจับคู่ให้ถูกคู่ด้วยสัตว์ชนิดเดียวกันแล้วก็พาไปขึ้นเรือในเวลาที่จำกัดถ้าถ้าถ้ารอดน้ำก็จะไม่ท่วมถ้าไม่รอดน้ำก็ท่วมเรือจมแล้วก็เริ่มเล่นใหม่
อันนี้นะ
เกี่ยวกันปะ
มันก็เกี่ยวกันนะมันเกมแต่นี่มันเป็นหนังแล้วก็เป็นเรื่องราวในในอ่าอ่าพระธรรมคัมภีร์ไบเบิลที่ที่มีออกมาว่าวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเนี่ยนะฮะจะล้างโลก
ล้างโลกเพราะว่ามนุษย์ของเราเนี่ยสร้างโลกขึ้นมาพระเจ้าสร้างโลกแล้วมนุษย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกไปจนถึงช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งก็จะเริ่มแข่งแย่งชิงดีความชั่วก็เริ่มครอบงำเพราะฉะนั้น
เยอะขึ้น
ก็ล้างโลกแล้วก็เริ่มต้นใหม่
พระเจ้าก็เลยมอบหมายให้ผู้ชายที่ชื่อว่าโนอาห์นะครับสร้างเรือลำยักษ์ขึ้นมาเพื่อเอาสรรพสัตว์นะฮะเพื่อที่จะดำรงโลกครั้งต่อไปไว้
ดำรงเผ่าพันธุ์ไว้นั่นเอง
ใช่นะฮะแต่ผู้คนหลายคนเนี่ยไม่เชื่อโนอาห์
ไม่มีใครเชื่อเลยไม่มีใครเตรียมตัวไม่มีใครเตรียมพร้อม
ใช่
ไม่มีใครคิดว่าคือเขาคิดว่าโนอาห์เป็นบ้า
ใช่นะฮะแต่ในเมื่อความเป็นจริงมันก็เกิดเหตุการณ์นั้นนั่นคือน้ำท่วมโลก
ใช่
นะฮะ
แต่โนอาห์ไม่ไม่ได้รับอนุญาตนะให้คนทุกคนหรือสัตว์ทุกชนิดขึ้นเรือลำนั้นได้ เขาสามารถเอาไปได้แค่อย่างละหนึ่งคู่เท่านั้น
ใช่แล้ว
แมวหนึ่งคู่ตัวผู้ตัวเมียวัวหนึ่งคู่ตัวผู้ตัวเมียคือสัตว์ทุกชนิดเป็นคู่
แต่ดูในตัวอย่างทำไมมากันเป็นฝูงเลยอ่ะ
ก็ทุกคนอยากมีชีวิตรอดไงพอรู้ว่ามีเรือ้
โอ
ที่จะสามารถรอดพ้นได้ก็พยายามหาทางที่จะแย่งชิงเรือเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น
ใช่แล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของทางศาสนาเนาะเป็นเรื่องราวที่ในศาสนาคริสต์แต่พอมาสร้างเป็นหนังในที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ดาราที่เรียกว่า
ใช่เป็นความเชื่อ
Academy อย่างรัสเซลโครครับ
ใช่ค่ะและนักแสดงสมทบอื่นๆนะอย่างผู้หญิงคนแรกเอมมาวัตสัน
จากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังมีโลแกนเลอแมนด้วย
อืมนะฮะแล้วก็แอนโทนีฮอปกินดารารุ่นเก่ากึกนี่ก็มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูมากๆต้องบอกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ที่สำคัญทีมสร้างมาจากเรื่อง Black Swan ซึ่งได้รับรางวัลออสการ์ลูกโลกทองคำเยอะมากในเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา
อ่านะครับใครที่นับถือคริสต์หรือว่าใครที่เคยฟังเรื่องราวเหล่านี้มาเนี่ยนะครับพอเขาประทับเป็นภาพยนตร์แล้วจะสนุกขนาดไหนมากกว่าที่เคยอ่านในคัมภีร์ไบเบิลหรือเปล่าผมว่ามีตัวอย่างหนังเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้ให้ดูกันครับ
ใช่ค่ะกับโนอาห์มหาวิบัติ
วันล้างโลกครับ
No. What did he say?
He's going to destroy the world. Can it not be averted?
Man corrupted his world and filled it with violence. So we must be destroyed.
A great flood is coming. We build a vessel to hold the innocent.
Mother! What is it? Them!
What do you want?
Did you really think you could protect yourself from me in that?
It's not protection from you.
I have men at my back, and you stand alone and defy me.
I'm not alone. When they come, they will be desperate and they will be many.
Snakes are coming too?
All that crawls, all that slithers.
Remember, Noah, he chose you for a reason. Take the ark!
The choice was in your hands, Noah.
It begins.